โอ้หมานก่อนหมู่เลยครับผมหมานหมานอาจวบ แต่ก่อนนึกบ่ออกบอกอาจวบกับอาจ้อยนะครับมื้อนี้พ่ออาจ้อยแล้วมื้อนี้ อยู่ทางพุ่นนะครับ รอสักครู่รถกำลังทยอยออกอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดทุกเช้าวันเสาร์นะครับ ถนนเลี่ยงเมืองระหว่างแยกยโสธรกับแยกอาจสามารถ อาจ้อยสวัสดีครับ อาจ้อยสวัสดี โอ้ว่าเห็นกันโดน เหลือตัวละหลายปันใดนี่
12,500
12,500คู่นี้25
คู่นี้25 มันแม่นอยู่หัว เอาไปเลี้ยงเนาะ
ตัวนี้โครงสร้างดีๆนะครับกิน12,000เว้าแซวอยู่ว่าอาจ้อยไปใสเว้ากับอาจวบอยู่นะครับ โอ้ แต่ผมว่าธรรมดาเด้อนะครับ ตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเนามีหอดโดรนบินถ่ายทำนะครับ บ่แน่ใจว่าช่องใด เอามาจากตัวอาจ้อยมันนี่ เอามา28ตัว เปิดเหลือจักตัวบัดนี้ เหลือสี่ตัวดอนกับแมนบ่ ยังอยู่ ชุดนี้นะ อาจ้อยผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นะ
064
ครับ
4311
ครับ
449
ครับผมขอบคุณหลายๆครับอาจ้อย
ครับ
อนาคตนะครับ อนาคตตัวละหมื่นกว่าบาทพี่น้องเอาไปเลี้ยงต้อยไป ว่าสิเป็นพ่อพันธุ์ได้บ่นะครับ ทีมงานฮ้อยจ่อยมื้อนี้
ขายยาก